สวัสดีลูกหลานหลวงพ่อพระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงทุกท่านครับ ใน อี พี นี้นะครับ แบงก์ก็มีโอกาสได้มาทำอีกรุ่นหนึ่งนะครับ พระหางหมาก พระหางหมากลักษณะจะมีสีแดงตามที่ท่านเห็นนะครับ ส่วนพระคำข้าวก็จะมีลักษณะแบบสีขาว ซึ่งเป็นตัวแทนของข้าวของความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะครับ ในเรื่องของลาภไม่ขาดสาย พระรุ่นนี้นะครับ หลวงพ่อท่านทำหลังจากที่พระคำข้าวรุ่นแรกได้หมดลงไปแล้วนะครับ ก็คือพระหางหมาก พระหางหมากมีอานุภาพพิเศษที่หลวงพ่อท่านสร้างไว้ ข้าวเนี่ยมีเรื่องของความอุดมสมบูรณ์แล้ว มีเรื่องของการค้าขาย มีเรื่องของลาภแล้ว ธุรกิจการค้าต้องใช้การเจรจาเข้ามาเป็นส่วนประกอบ ดังนั้นพระหางหมากหลวงพ่อท่านจึงบอกอานุภาพไว้ว่า เจรจาเป็นที่จับใจ ติดต่องานใดๆก็สำเร็จผล ไปพูดในที่ชุมชนที่ใด ก็จะมีอานุภาพทำให้พูดแล้วมีคนฟัง พูดแล้วมีคนสนใจ มีคนเชื่อในสิ่งที่เราพูดนะครับ มีเรื่องเล่าของลูกศิษย์รุ่นเก่าว่าท่านเนี่ยเป็นคนที่ประหม่ามากในการพูดในที่ชุมชนครับ ก็เลยขออานุภาพของพระหางหมากให้การพูดวันนั้น ลื่นไหลไม่สะดุด แล้วก็มีคนสนใจ เมื่ออาราธนาแล้วท่านก็ได้ไปพูด ปกติแค่พูดห้านาทีก็พูดได้ยากแล้วนะครับ คราวนั้นท่านพูดไปถึงหนึ่งชั่วโมง แล้วก็มีคนฟังมีคนสนใจได้ดี ท่านจึงเชื่อว่าเกิดจากอานุภาพของพระหางหมากนี่เอง นอกจากในเรื่องของการเจรจา การพูดเป็นที่จับใจคนแล้ว ยังมีอานุภาพพิเศษที่หลวงพ่อท่านได้เล่าไว้นะครับ หลวงพ่อได้เมตตาเล่าถึงอานุภาพก่อนเริ่มพิธีพุทธาภิเษกเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม สำหรับพระหางหมากว่า พระที่ทำคราวนี้นะ บอกอานิสงส์ไว้ก่อน ตามคำอธิบายหนังสือมีอยู่แล้ว ให้ทุกคนปฏิบัติตามที่อธิบายไว้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ยังไม่อธิบาย ก็คือว่าเมื่อเช้ามืดเวลาตีห้า พระพุทธเจ้าบอกว่าการปลุกเสกพระคราวนี้ เรื่องรังสีต่างๆไม่ต้องกังวล ท่านทำภาพให้ดูว่าคนที่มีพระบูชาอยู่ เมื่อมีรังสีพุ่งเข้ามา ห่างประมาณ สี่ เมตร ก็จะถอยกลับทันที ถอดเสียงจากคลิปพิธีพุทธาภิเษกพระหางหมากวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม และเมื่อก่อนพิธีเป่ายันเกาะเพชรรอบ สิบหก นาฬิกา หลวงพ่อได้เมตตากล่าวถึงพระหางหมากเพิ่มเติมดังนี้ ความจริงพระทั้งสองอย่างนี้ทำได้ยาก สำหรับพระหางพลูใช้หางพลูที่เก็บมาเป็นปี เวลาฉันพลูครั้งหนึ่งก็เสกครั้งหนึ่ง ส่วนพระคำข้าวต้องเสกข้าวถึงสามเดือน แล้วจึงเข้าพิธีพุทธาภิเษก สำหรับพระคำข้าวเวลานี้ไม่เหลือแล้ว ตรงนี้ท่านหมายถึงพระคำข้าวรุ่นแรกที่สร้างไว้นะครับ ลองทำดูแสนองค์ คิดว่าแสนองค์จะหมดสักห้าปี เอาจริงๆไม่เต็มเดือนก็หมดไปแล้ว สำหรับพระหางพลูมีอยู่ประมาณหกแสนองค์กว่าๆ หกแสนองค์กว่าๆนี่ก็ลงทุนไม่น้อย โดยเจตนาของพระพุทธเจ้าท่าน พระทำยาก ต้องใช้เวลาเป็นปี แต่ตั้งราคาไว้น้อยเพื่อสงเคราะห์บรรดาภิกษุสามเณรทั้งหลายวัดต่างๆ หรือเป็นญาติโยมพุทธบริษัทที่ได้ไปทำบุญ จะได้ไม่ต้องใช้สตางค์มาก รวมความว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระหางพลูกับพระคำข้าว ทุกอย่างมีผลคล้ายคลึงกัน แต่ว่าพระหางพลูค่อนจะไปทางบู๊มากกว่า งั้นห้อยไว้สององค์นะดี คำข้าวไปทางลาภ ลาภมาก หางพลูนี่ก็ลาภมาก แต่หนักไปทางต่อสู้ รังสีหรือวัตถุเคมี อาวุธเคมีมีที่ไหน ถ้ามีพระหางพลูติดไป ท่านจะไม่มีอันตรายจากวัตถุเคมีอันนั้น จากที่หลวงพ่อได้เล่าให้ลูกหลานได้ฟังนะครับ ก็จะรู้ว่าพระแต่ละรุ่นที่ท่านสร้างเนี่ย แม้ว่าจะสร้างจำนวน ห้าล้านองค์ก็ตาม หนึ่งแสนองค์ก็ตาม หนึ่งล้านองค์ก็ตาม เป็นพระที่ท่านทำได้ยากมากๆ ท่านตั้งใจที่จะทำให้ลูกศิษย์ได้ไปบูชาจริงๆ ซึ่งสมัยนั้นท่านก็ตั้งราคาได้น้อยมากนะครับ คือองค์ละสิบบาท ถามว่าทำไมต้องตั้งองค์ละสิบบาท อย่างที่ท่านพูดไปก็คือ อาจจะเป็นการสงเคราะห์ภิกษุสามเณรในวัดต่างๆ เช่นบูชาจากวัดท่าซุงไปสิบบาท แล้วก็ไปให้บูชาที่วัด สามสิบบาท ห้าสิบบาท ก็จะมีกำไรในส่วนนี้ที่จะได้ใช้เพื่อสาธารณประโยชน์ หรือบำรุงวัด ในส่วนของญาติโยมก็ดีที่มาทำบุญท่านก็ตั้งราคาไว้สิบบาท เมื่อได้บูชาไปเกิดผลเกิดลาภแล้ว ก็จะได้เข้ามาบำรุงวัด บำรุงศาสนาต่อไปด้วยกัน ทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ ในคลิปนี้แบงก์ก็จะนำพระหางหมากที่แบงก์ได้เก็บสะสมไว้ มาให้พี่ๆน้องๆได้ชมและก็ศึกษาไปด้วยกัน สำหรับพระหางหมากในตอนนี้ถือว่าเป็นรายการที่ยอดนิยมมากกว่าพระคำข้าว ถามว่าทำไมถึงมากกว่า หนึ่ง จำนวนสร้างของพระหางหมากมีน้อยกว่า จำนวนรวมของพระหางหมากที่สร้างจำนวนหนึ่งล้านองค์ แต่พระคำข้าวมีรุ่นแรก หนึ่งแสนองค์ และมีรุ่นสองอีกห้าล้านองค์ ดังนั้นจำนวนการจัดสร้างที่ต่างกันถึงห้าเท่าตัวเนี่ย ทำให้การหมุนเวียนในวงการ แล้วก็ความต้องการของคนเนี่ยฮะมีจำนวนมาก แต่พระมีจำนวนน้อย จึงทำให้ราคาของพระหางหมากพุ่งไปยังไม่หยุดเลยครับ ตั้งแต่ต้นปีที่แล้วจนถึงต้นปีนี้ ช่วงก่อนๆเราอาจจะบูชากันอยู่ที่องค์ละ สองพัน สามพัน ทุกวันนี้เริ่มต้น ก็ ห้าพัน ขึ้นไปแล้วนะครับ ส่วนองค์สวยๆก็เพิ่มไปตามลำดับ แบบไม่มีราคากลาง ตั้งแต่หลักหมื่น หลายหมื่น จนถึงหลักแสนก็มีการเปลี่ยนมือมาแล้วนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่อธิบายขยายความ ในเรื่องของความสวย ความสวยเนี่ยมีผลกับราคาบูชาที่แตกต่างกันยังไง คลิปนี้คลิปเดียวจบครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากหมวดแรกนะครับ หมวดแรกก็คือสภาพของพระ สภาพของพระหมายถึงสภาพการเก็บรักษาอายุการนานที่ผ่านมา มีการเก็บรักษาเป็นอย่างไร ด้านบนนะครับ แถวบนเนี่ยก็จะเป็นสภาพพระที่เขาเรียกว่าพระสนาม คือพระที่มีการหมุนเวียนเปลี่ยนมือไปมาก การเก็บรักษาจึงอาจจะไม่ได้ดีเท่าท่านที่เก็บพระไว้ในถุงเดิม หรือในกล่องเดิมๆนะครับ ไม่มีการสัมผัส อย่างด้านล่างนะฮะ ด้านล่างนี่คือแกะจากถุงเดิมนะครับ ผมเอาเป็นตัวอย่างให้ชมในเรื่องของการดูสภาพพระ เพราะสภาพพระก็มีผลต่อราคาเช่นกันนะครับ ถ้าอธิบายเป็นศัพท์ง่ายๆเลย ด้านบนเขาเรียกว่าแบบหย่อนสวย ส่วนด้านล่างเนี่ยเขาเรียกว่าแบบพอสวยผิวเดิมนะครับ อันเนี้ยมันจะสามารถแยกได้ง่าย นำมาให้ชมกันชัดๆนะครับ สำหรับด้านซ้ายก็คือเป็นแบบพอสวย สภาพพระก็จะ มี การผ่านการ เก็บรักษาที่ไม่ดีนะครับ ก็จะเห็นว่าพระเนี่ยผิวเดิมได้ลอกออกไป ผิวเดิมคือแบบขวาที่แกะจากถุงเดิม ก็คือปั๊มออกมาจากวัดปุ๊บ พอเก็บในถุงเดิมก็จะมีปุยขาวๆแบบนี้ขึ้นนะครับ อันนี้คือลักษณะของพระถุงเดิม เนี่ยแตกต่างกันชัดเจน พระที่ผ่านการเก็บบูชาที่ไม่ดีนะครับ อย่างด้านซ้ายเนี่ยจะเห็นได้ว่า พระนาสิกของท่านก็เริ่มเลือนหายไปนะครับ จุดร่องรอยตำหนิต่างๆ เริ่มมีมากขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็ทำให้มีผลต่อราคาบูชาในปัจจุบันเช่นกันนะครับ หลังจากที่เราได้พิจารณา ในเรื่องของหมวดแรกไปแล้ว ก็คือเรื่องของสภาพพระนะครับ หรือสภาพการเก็บรักษา ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นชุดที่ยังสามารถบูชาได้ดีเลยนะครับ เพราะว่าพระมีความเดิม แต่ว่าสังเกตอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของความชัดเจนขององค์พระอาจจะยังน้อยอยู่ นี่ก็เกิดจากการปั๊มแล้ว ชุดแรกๆอาจจะคมชัดครับ พอปั๊มไปปั๊มไปบล็อกก็สึกหรอ ทำให้พระชุดที่ปั๊มออกมาหลังๆอาจจะมีความ คมชัดที่น้อยลงครับ ตัวอักษรจะมีความคมชัดน้อยลง อันนี้ก็เป็นตัวอย่างแบบอีกแบบหนึ่งนะครับ ต่อไปเนี่ยผมก็จะเป็นตัวอย่างแบบที่ผมเก็บนะครับ ลายองค์เลย ดูกันหลายๆแบบว่าเก็บพระแบบนี้ ดียังไง เก็บพระแบบนี้มันต่างกับพระที่มีในสนามหรือพระที่มีความคมชัดน้อยยังไงนะครับ พระทุกองค์มีอานุภาพเหมือนกันแต่ตามที่แบงค์ได้เคยบอกไปแล้วนะครับ แต่ว่ามันอยู่ที่ความชอบของคน แล้วความชอบเนี่ยก็ส่งผลต่อราคา ส่งผลต่อต่อความรู้สึกของคนที่เก็บพระนะครับ ว่าโอ้พระแบบไหนที่เขาจะเก็บแล้วมันทำให้มีมูลค่าเพิ่มนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามด้วยกันเป็นรายองค์ต่อไปครับ สำหรับการแยกพิมพ์หรือแยกบล็อกพระหางหมากนะครับ ก็จะมีอยู่ หก พิมพ์หลักๆด้วยกันนะครับ หนึ่งคือพิมพ์เนตรจุดนะครับ สองคือพิมพ์ฐานตุ่ม สามคือพิมพ์สองตุ่ม สองตุ่มเนี่ยก็จะแบ่งเป็นฐานตุ่มข้างตุ่ม และฐานตุ่มข้างขีดนะครับ พิมพ์ที่สี่พิมพ์มาตรฐาน พิมพ์ที่ห้าพิมพ์พระพักตร์เทวดา และพิมพ์ที่หกพิมพ์พระพักตร์ลายนะครับ นี่เป็นพิมพ์ทั้งหมดนะครับที่จะเป็นพิมพ์ที่ได้รับความนิยมในการบูชาพระหางหมากในยุคปัจจุบันนะครับ ส่วนพิมพ์นอกเหนือจากนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ ก็จะมีพิมพ์สามตุ่ม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็จะเป็นพิมพ์เนื้อเกินเฉยๆนะครับ แล้วก็อีกพิมพ์หนึ่งก็พิมพ์ทอจุด ซึ่งพิมพ์ทอจุดเนี่ยต้องขออนุญาตขยายความว่าพระพิมพ์ทอจุดแท้ๆเนี่ยมีนะครับ แต่ว่าพิมพ์ทอจุดที่มีเลียนแบบในยุคแรกๆเนี่ยก็สร้างมาได้ใกล้เคียงกัน ดังนั้นพิมพ์ทอจุดจึงเป็นพิมพ์ที่ในวงการไม่ได้นิยมเล่นหากันนะครับ อันนี้ก็ต้องเรียนข้อมูลตามตรงแบบนี้นะครับ เรามาเริ่มที่พิมพ์แรกนะครับ พิมพ์เนตรจุดนะครับ ซึ่งผมจะไล่เรียงไปให้เข้าใจได้ง่ายนะครับ พระเนตรนะครับของพระท่านเนี่ยจะมีจุดอยู่นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้จะเป็นจุดสังเกตของพิมพ์พระเนตรจุดนะครับ พิมพ์ต่อไปนะครับ พิมพ์ฐานจุดครับ ผมคลิกให้ดูนะครับ เห็นไหมฮะ ตรงใต้ฐานตัวหนังสือคำว่าวัดท่าซุงจะมีตุ่มอยู่ตรงนี้นะครับ หนึ่งตุ่ม จึงเป็นที่มาของพิมพ์พระพิมพ์นี้นะครับ ที่เรียกว่าพิมพ์ฐานตุ่มครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นพิมพ์สองตุ่มนะครับ พิมพ์สองตุ่มสังเกตตรงนี้นะครับ เนี่ยฐานตุ่มเหมือนกับฐานตุ่มเมื่อกี้เลยนะครับ แต่ว่าจะมีตัวนี่ฮะตุ่มที่อยู่ข้างๆขององค์พระนะครับมาอีกหนึ่งตุ่ม จึงเรียกว่าพิมพ์สองตุ่ม ส่วนถ้าตรงข้างๆขององค์พระเนี่ยเป็นรอยขีดบุ๋มลงไป เราก็จะเรียกว่าพิมพ์สองตุ่มข้างขีดนะครับ แล้วก็จะมีจุดสังเกตเป็นพิเศษสำหรับพิมพ์นี้พิมพ์เดียวนะครับ คือถ้าพิมพ์สองตุ่มเนี่ยด้านเนี่ยข้อศอกหลวงพ่อตรงนี้นะครับ จะมีเนื้อเกินอยู่เห็นไหมครับ มีเนื้อเกินเพิ่มออกมาแบบนี้ อันนี้เขาถึงจะเป็น ฐานตุ่มข้างตุ่มหรือฐานตุ่มข้างขีดนะครับ ก็สันนิษฐานไม่ได้เลยนะครับสำหรับการมองพิมพ์พระนะครับ บางทีเรามองจากข้างหลังอย่างเดียว มีภาพแค่ข้างหลังอย่างเดียว เราก็สามารถแยกพิมพ์พระได้แล้วนะครับ โดยมีทริคการดูแบบต่างๆ ที่ผมได้แจ้งไปนะครับ ในชุดต่อไปก็จะเป็นชุดของพิมพ์ที่ผมเนี่ยเก็บไว้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพระหางหมากเลยนะครับ คือเป็นพิมพ์มาตรฐานตามที่แจ้งไป พิมพ์มาตรฐานคือแบบไหน พิมพ์มาตรฐานก็คือพิมพ์ที่ไม่มีลักษณะที่ผมได้รีวิวให้ดูเมื่อกี้ทั้งหมดเลย ก็คือไม่มีเนตรจุด ไม่มีฐานตุ่ม ไม่มีตุ่มอยู่ตรงไหนตรงไหนทั้งนั้นนะครับ ทั้งหมดเนี่ยคือจะเรียกว่าพิมพ์มาตรฐาน ก็จะเป็นลักษณะองค์พระตามในภาพนี้นะครับ เดี๋ยวจะไล่เรียงให้ดูทีละองค์นะครับ เป็นสิ่งที่ได้เรียนรู้ร่วมกันนะครับ แล้วก็จดจำแล้วก็นำไปใช้นะครับ เราเริ่มจากองค์แรกที่ผมได้ส่งประกวดไว้ อันนี้เป็นงานประกวดที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ก็จะเป็นพิมพ์มาตรฐานนะครับ ซึ่งพิมพ์มาตรฐานเนี่ยก็จะมีความสมดุลขององค์พระที่ดีนะครับ สี่เหลี่ยม กรอบสี่เหลี่ยมก็จะสมดุลกัน พระนาสิกก็จะโด่งสวยเป็นธรรมชาตินะครับ แบบนี้คือปัจจุบันหาได้ยากมากแล้ว เนื่องจากว่าพระสวยๆเนี่ยอยู่ในมือของเจ้าใหญ่กันหมดแล้วนะครับ บางคนเก็บเป็นห้าร้อยองค์พันองค์ เป็นหมื่นองค์ก็มีนะครับ พระสร้างแค่หนึ่งล้านองค์ ไม่เพียงพอต่อความต้องการของลูกศิษย์จริงๆ พระสวยๆนะครับ องค์ที่หนึ่งเนาะ องค์ต่อไปพิมพ์มาตรฐานเหมือนกันนะครับ ด้านหลังของพระองค์พระที่คมชัดนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ พระราชพรหมยานคมชัด หลวงพ่อฤาษีลิงดำคมชัด แว่นตาหลวงพ่อติดครบนะครับ อย่างองค์นี้ก็เป็นพิมพ์มาตรฐานเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามีความคลาสสิกนิดนึง คือมีมวลสารที่ผุดขึ้นมาครับ เป็นน้ำมันตังอิ้วนะครับ ที่ทำให้ลักษณะดูแบบเข้มขลัง ดูคลาสสิก ดูแบบเหมือนมีน้ำหมากติดด้วยนะครับ แบบนี้ก็ได้รับความนิยมเหมือนกันสำหรับท่านที่ชอบนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นคมชัดเหมือนกันนะครับสำหรับพิมพ์มาตรฐานเนาะ ต่อไปก็คือแบบปิดทอง องค์นี้เป็นปิดทองนะครับ พิมพ์มาตรฐาน สวยงาม คือพระปิดทองเนี่ยหาสวยยากๆอ่ะท่านผู้ชม คือพระที่ต้องปิดทองแล้วยังสวยอยู่แสดงว่าความสวยของพระท่านเนี่ยมีความสวยมากนะครับ ปิดทองแล้วตัวหนังสือยังติดชัดอยู่เลยนะครับ เห็นไหมฮะ แบบนี้นี่ความชอบส่วนตัวนะครับ ผมชอบมาก พิมพ์ล่ำปิดทองสวยนะครับ ต่อไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นแบบที่หลายๆคนชอบเก็บเหมือนกันก็คือแบบแตกลายงา แตกลายงาก็จะเป็นคำศัพท์ที่นำมาจากสมเด็จวัดระฆังนะครับ ที่อายุกาลนานผ่านไปก็แตกลายงา พระหลวงพ่อก็จะมีพระหางหมากแตกลายงานะครับ หลายๆท่านชอบ เพราะว่าดูมีความคลาสสิกนะครับ ยิ่งแตกลายงาแล้วองค์พระสวยๆเนี่ย ก็หาได้ยากเหมือนกันนะท่านผู้ชม ส่วนองค์นี้นะครับก็แถมให้ท้ายคลิป เป็นพระที่เก็บอยู่ในกล่องเดิมๆนะครับ แล้วก็ขึ้นลักษณะพิเศษมาแบบนี้นะครับ อยู่ในกล่องเดิมๆมาหลายสิบปีแล้วเนี่ย อยู่ที่ความชื่นชอบเนาะ เพราะว่าพระแต่ละองค์มีเสน่ห์ขององค์พระที่ต่างกันนะครับ อยู่ที่ความชอบว่าเราชอบแบบไหน เราชอบแบบไหนบูชาแบบนั้นนะครับ ทุกอย่างพระเหมือนกัน คุณภาพเหมือนกันทุกองค์นะครับ อ่ะ อีกองค์หนึ่งนะครับ มาให้ศึกษาเกศาหลวงพ่อนะครับ ยี่สิบ เส้น เกศาหลวงพ่อเนี่ยก็มีการผสมลงไปในขั้นตอนของการสร้างพระนะครับ แต่ละองค์เนี่ยก็จะมีพบเกศามากน้อยต่างกัน เกศาส่วนมากก็เจอหนึ่งองค์นะครับ หนึ่งเส้นนะครับ สองเส้น อย่างมากก็ห้าเส้น องค์นี้ยี่สิบเส้น ผมเช่ามาแพงมากนะท่านผู้ชม แต่ว่าเช่าเพราะชอบนะครับ สุดๆแล้วแบบนี้ ยี่สิบ เส้นนะครับ เรามาดูกันนะครับ ดูดูยากนิดนึงนะครับ เพราะว่ากล้องซูมไม่ถึง ดูดูง่ายๆตรงนี้ดีกว่า นี่ เห็นไหมครับ เกษาเกศาหลวงพ่อฝังอยู่ในเนื้อนะครับ จำนวนถึงด้านหลังนี่สิบหกเส้นนะครับ ที่ผมนับไว้ โอ้โห สุดๆครับ กว่าจะเจอเส้นสองเส้นนี่ยากมาก องค์นี้มียี่สิบเส้นเลย อาจดูดูแล้วก็ศึกษากันไปนะครับ เผื่อไปพบเจอที่ไหนจะได้รีบคว้าไว้เลยนะครับ แบบนี้มูลค่าสูง สำหรับคลิปนี้เราก็อาจจะต้องหยุดไว้เท่านี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะนานเกินนะ เพราะว่าพระแต่ละองค์เนี่ยมีรายละเอียดที่ต่างกันเยอะนะครับ ผมเอามาให้ทุกท่านเนี่ยได้ชมได้ดูผ่านตานะครับ อย่างน้อยก็เป็นการรวบรวมความรู้ รวบรวมข้อมูลทั้งหมดที่ผมสั่งสมมาเกือบ ยี่สิบ ปีในการเก็บพระหลวงพ่อนะครับ พระหางหมากสร้างล้านหนึ่งล้านองค์นะครับ แต่ประชาชนคนไทยมี เจ็ดสิบ ล้านคน เมื่อเกิดสงคราม เมื่อเกิดอันตรายขึ้นมาแล้ว ถ้าพระหางหมากเป็นที่นิยมมากกว่านี้ในตอนนั้นนะครับ เราจะมีโอกาสได้เห็นกันน้อยมาก แล้วก็จะหาบูชากันยากมาก ดังนั้นเมื่อเราเป็นลูกหลานหลวงพ่อ เราเชื่อในคำพูดของหลวงพ่อที่หลวงพ่อท่านกล่าวไว้ว่าพระหางหมากสามารถป้องกันรังสีได้ ถ้าท่านมีโอกาส ขอให้เชื่อหลวงพ่อเถอะครับ ท่านบอกลูกหลานไว้ว่าให้เก็บไว้ให้เยอะๆ เมื่อเกิดสงครามขึ้น เรายังมีพระไว้คุ้มครองป้องกันตัวเองและครอบครัว เมื่อเหลือจากการคุ้มครอง เราก็สามารถนำมาแบ่งจำหน่าย เป็นกำไร เป็นเงินที่ดูแลครอบครัวต่อชีวิตกันไป ดังนั้นผมได้รวบรวมแนวทางการเก็บพระสวย เก็บพระให้มีมูลค่า เก็บพระยังไงให้ถูกทาง มองพระให้ลึกซึ้ง พบกันใหม่ อี พี หน้าครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามความรู้ดีๆ แบบนี้ต่อไป ขอบคุณครับ